โอ้โห โอ้ยเสียอีกแล้วเหรอวะเนี่ย เหี้ยแล้วยังไงดีวะตังค์ก็ไม่มี น่าเล่นเลยกู ฮัลโหล เฮ้ยตามึงอยู่ไหนวะ อยู่บ้านใช่ปะ เออเดี๋ยวกูขอยืมตังค์หน่อยได้ปะ เออ เดี๋ยวกูไปหา แค่เนี้ย ตาลตาล
ว่าไงหมี
เออเฮียกูขอเข้าไปคุยในบ้านกับมึงได้ไหมวะ
เออได้ว่าไงมา
เออ เออ เฮียเอ้ย
เป็นไงบ้างมึง
ก็เฉยไว้เฮีย
เป็นไงบ้างช่วงนี้
กูมันช็อตว่ะแม่งไม่มีตังค์เฮีย มึงอยู่กับใครนะ
กูอยู่กับพี่สาวพี่สาวกูอยู่บนบ้าน
เออแล้วมึงกินอะไรยัง
กินแล้วมึงอะ
ยังเลยเฮียหิวจัดอะ
อยู่เหรอ
เออ
เออเดี๋ยวกูไปหาอะไรให้มึงกินแล้วกันนะรอกูแป๊บนึง
โอเค โอเค
เออ ตีก็ดีอ่ะ ยังหรอกมั้งแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เจอกับมันแล้ว
อ้าวน้ำตาลเมื่อกี้ได้ยินเสียงใครมาเหรอ
อ๋อหมีมา
เอาละเออนั่นเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อของแป๊บนึงก่อนนะ
โอเคโอเค
เนี่ยเอ้ยทำไงดีวะ ตังค์ก็ไม่มี โทรศัพท์ใครวะเนี่ย น่าจะได้หลายบาทวะ ทำไมวะ
อ้าวหมี มาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับอ๋อผมเพื่อนน้ำตาลครับมาหาน้ำตาลครับ
อ๋อ เออเอองั้นตามไปนะเดี๋ยวไปข้างนอกก่อน
โอเคครับ ไปยังวะ น่าจะไปแล้วล่ะ
เฮ้ยหมี ไปไหนวะ
เออ กูรีบกลับอ่ะ ไปแล้วนะ
เออเออโชคดีนะ อะไรของมึง เฮ้ย
ไป
ไอหมี หมีโทรศัพท์กูหมี ไอหมี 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 หมี
ไป
คืนคืนโอ้ยคืน
พี่คะเพื่อนหนูมันเอาโทรศัพท์หนูไปอะมันขโมยโทรศัพท์หนูขี่รถไปนู่นแล้วค่ะ
ครับพวกผมเป็นเจ้าหน้าที่ ครับนอกเครื่องแบบครับ
ช่วยหนูด้วยค่ะพี่เพื่อนหนูมันไปนู่นแล้วอะพี่ตามไปให้หน่อยดิ
แล้วรูปพรรณสันฐานเป็นยังไงครับ
ตัวเตี้ยขี่รถอะค่ะขี่รถซูเมอร์เอ็กซ์ไปแล้วค่ะพี่
ครับครับเดี๋ยวจะตามไป
ขอบคุณ
ครับครับ ครับ มีอะไรเหรอครับ นี่ได้รับแจ้งว่ามีขโมยรถเข้าไปครับ ไม่ได้เอาไปแล้วบอกไปจอยครับ ได้ครับ
นี่ของคุณหรือเปล่าครับ
ของผมครับ
แล้วแจ้งมาว่า คนขโมยโทรศัพท์เข้ามา
อ๋อคงไม่ใช่ผมหรอกครับ อันนี้ของผมครับ
ใช่ครับ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวผมจะพาตัวคุณไปยืนยันกับเจ้าของครับ
ได้ครับ
ว่าใช่หรือเปล่า
ได้ครับ
ตามผมมาได้ คุณครับ นี่ใช่คนที่คุณบอกว่าเขาขโมยของไป
ใช่ค่ะหมีทำไมมึงทำอย่างนี้วะ
เฮ้ยเพื่อนกูไม่ได้ตั้งใจว่ะ
มึงทำไมมึงขอกูดีๆกูก็ให้
เฮ้ยกูขอโทรศัพท์มึงเลยมึงจะให้กูไหมอะ
กูไม่ยอมหรอกเรื่องนี้ต้องถึงโรงพัก
เรียกกูขอโทษจริงๆว่ะกูไม่ได้ตั้งใจ
ไปเลยไปโรงพักเอามันไปโรงพักเลยค่ะคุณตำรวจ
ได้ครับ
ไปดำเนินคดี
เฮ้ยแบงค์แบงค์
ครับ
ไปซื้อของให้พี่หน่อยดิ
ได้เลยเอาอะไรอ่ะ
เอาไข่เอามะระเอาหมู
โอเค
โอเค
เฮ้ยนะไปไหน เฮ้ย ไปตลาดไปนู่นซื้อของ
ไปดิ ไป ทีมงานตลาดสด มาเร็ว
อ้าวรถเป็นไรนี่ครับ
เฮ้ยรถเป็นไรวะ
รถเสียครับสตาร์ทไม่ติดเลย
เฮ้ย
น้ำมันหมดเหรอครับเนี่ย
ดูคนแล้วเนี่ย
ไม่หมดครับสตาร์ทไม่ติด
ดูคนแล้วเนี่ย
ขาตั้งครับขาตั้งไม่ต้องเอาขึ้นครับรุ่นนี้มันเออเข้าใจแล้วยากนะครับ
เฮ้ยทำไงวะ
ทำไงดีวะ
เออดิ
โทรหาช่างยังครับ
เนี่ยกำลังจะโทรครับ ฮัลโหล มาริโอ นาเดชน์เราอยู่ที่เดิมนะ หามาก็ด้วย เออรู้เรื่องมาเมียนะ เออ
ฮัลโหลนะเดช เออได้ใหญ่ยัง เรื่องดีดีดี ไปไป
เฮ้ยเนี่ยดูรถดิ
เนาะ
แม่งสตาร์ทไม่ติดว่ะ
เออ
นี่คันนู้นรถเตะคันนู้น
นี่รถใครเนี่ย
รถนะครับ
นี่รถน้องเหรอ
ครับพี่รถเสียอยู่คันนู้นพี่ เฮ้ย ยังมาล้อผมทำไมเนี่ย
รถ
เฮ้ยเอาเลย
รถเสือดีนะน้อง
เฮ้ยเอาเลย
เฮ้ย มึงไม่ใช่อะ
ครับพี่ครับครับโอ้
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเฮ้ย
รถมึงใช่ไหมน้องอุ้ยหมวกกันน็อก รถมึงใช่ไหม
ครับ
จะให้ไหม
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอออย่าตกตีแล้วมึงอะ
เอาไปเลยพี่
เฮ้ยเอามือออกไป
บอลหมวกกันน็อกกูด้วย
เฮ้ยตำรวจเฮ้ย
อยู่นี่ก่อนกูหามาช่วยให้ เอ้าน้องเป็นไรเนี่ย
โอ้
โดนปล้นรถมาครับ
โดนรถพี่โดนรุมกระทืบด้วย
แล้วเป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้ว่ามันเอารถผมไปแล้วพี่ไปสามคันเลย
มันมากี่คนนะ มากัน
สามคนพี่ โอ้
รถมัน รถกี่คันครับ มาสองคันครับเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวน้องอ่ะนั่งพักก่อนเดี๋ยวพี่วอสกัดจับให้นะ
ครับพี่ครับครับ อ้า อ้า อ้า
เฮ้ยเนี่ยมึงคิดยังว่าจะปล่อยรถกันที่ไหนเฮ้ยมาก มึงพอจะรู้แรงบ้างไหมวะ
พอมีแรงรู้จักผู้ใหญ่แถวบางจาก
แถวบางจากนี่ใครวะ
อ๋อนายกแจ็คไงที่รับของโจรอ่ะ
อ๋อเราทุกอย่างใช่ไหม
รับทุกอย่างเลย
เออไปเว้ย มึงมาเลยโอ้มึงความคิดดีนะ
เออเก่งไหมล่ะ
ไป
เฮ้ยตำรวจหยุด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  หยุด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 ลง หยุด แล้วแล้ว
I hopped off the plane at L A X with a dream, my cardigan. Welcome to the land of fame excess. Am I gonna fit in? Jumped in the cab, here I am for the first time. Look to my right and I see the Hollywood sign. This is all so crazy. Everybody seems so famous. My tummy's turning and I'm feeling kinda homesick. Too much pressure and I'm nervous. That's when the taxi man turned on the radio and a Jay-Z song was on. And the Jay-Z song was on. And the Jay-Z song was on. So I put my hands up to play my song. The butterflies fly away. Nodding my head like yeah. Moving my hips like yeah. I got my hands up to play my song. You know I'm gonna be okay. Yeah. It's a party in the U S A. Yeah. It's a party in the U S A. Get to the club in my taxi cab. Everybody's looking at me now. Like, who's that chick that's rocking kicks? She gotta be from out of town. So hard with my girls not around me. It's definitely not a Nashville party. 'Cause all I see are stilettos. I guess I never got the memo. My tummy's turning and I'm feeling kinda homesick.